เก็บภาพประเพณีงานบวชครับผม ของเงาครับผมนี่ วัดมาบวชวัดประชาบูรณะพี่น้องอำเภอสตึกครับผมนี่ ครับผมเป็นกองเงาพี่น้องเด้องานบวชพี่น้องครับผมเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม หาเบื้องง่ายครับผม มีนางรำครับผมกระบวนใหญ่นะพี่น้องเนาะพี่น้องเนี่ยเป็นกองเงาครับผมเนี่ย กองเงาประยุกต์ครับผม หาเบื้องง่ายก็ได้พี่น้องเด้อครับผมเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมอนุโมทนาสาธุนำกันครับผมเนี่ย งานบวชพี่น้องเนาะนำนาคไปบวชอุปสมบทครับผมวัดประชาบูรณะพี่น้องอำเภอสตึกพี่น้อง เก็บภาพงามมาฝากพี่ฝากน้องครับผม นางงามหลายชีวิตพี่น้อง เก็บกันเลยเพื่อนพี่น้องเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ นาวนาวนาว ของเงาประยุกต์ครับผม เก็บแกนขามได้พี่น้องเด้อครับผมบ้านขามพี่น้อง นาครับผมนาจะบนรถครับผมพี่น้อง อนุโมทนาสาธุนำกันได้พี่น้องเด้อ